สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันในห้องเรียนออนไลน์ วิชาดนตรีกับครูกุ้ง พร้อมกับบทเพลงเพราะๆรวมทั้งเนื้อหาดนตรีที่ง่ายและสนุกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาในวันนี้ เรามาร้องเพลงและทำท่าประกอบบทเพลงกันค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกนาฬิกา ติ๊กตอกติ๊กตอกวนไปมา ติ๊กกะตอกติ๊กกะตอกนาฬิกา ติ๊กกะตอกติ๊กกะตอกวนไปมา ติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกกะนาฬิกา ติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกกะวนไปมา
ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีโซมี ติ๊กตอก ติ๊กตอก เลเลโด ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก มีโซมี ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก เลเลโด ติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกกะมีโซมี ติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกกะเลเลโด เรามาเรียนรู้ภาพจังหวะและฝึกออกเสียงให้เป็นจังหวะในบทเพลงนี้กันนะคะ นี่คือจังหวะปานกลางนะคะ ไม่ช้า และไม่เร็ว เหมือนกับจังหวะเดินของนักเรียน ภาพเป็นแบบนี้นะคะ ออกเสียงทา นี่คือจังหวะเร็วนะคะ เหมือนกับจังหวะวิ่งของนักเรียน ภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ออกเสียง ทิทิ
ภาพนี้แทนเสียงเงียบ เป็นการหยุดเสียงต่างๆ เราใช้เสียง แทนเสียงเงียบนะคะ
ภาพนี้ออกเสียงจังหวะว่า ทา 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 ภาพนี้ออกเสียงจังหวะว่า ทา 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 เปลี่ยนเป็นเสียงนาฬิกา ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ภาพนี้ออกเสียงจังหวะว่า ทิทิทา ทิทิทา เปลี่ยนเป็นเสียงนาฬิกา ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก
ภาพนี้ออกเสียงจังหวะว่า ทิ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  เปลี่ยนเป็นเสียงนาฬิกา ติ๊กกะตอกกะ ติ๊กกะตอกกะ
คราวนี้เรามาทำให้จังหวะของเรามีระดับเสียงสูงต่ำ และเป็นเสียงโน้ตดนตรีกันนะคะ
ภาพจังหวะนี้ออกเสียง มีโซมี ร้องอีกรอบนะคะ มีโซมี ภาพจังหวะนี้ออกเสียง เร เร โด ร้องอีกรอบนะคะ เร เร โด
เด็กๆรู้ไหมคะว่าบนร่างกายของเราก็มีระดับเสียงสูงต่ำของโน้ตดนตรีได้ด้วยนะคะ จะอยู่ส่วนไหนบนร่างกายของเรากันนะ จากภาพนี้ตำแหน่งเสียงโซ อยู่ที่หน้าอกค่ะ ภาพนี้ตำแหน่งเสียงมี อยู่ที่เอวค่ะ ภาพนี้ตำแหน่งเสียงเร อยู่ที่ต้นขาค่ะ ภาพนี้ตำแหน่งเสียงโด อยู่ที่หัวเข่าค่ะ เรามาร้องโน้ตบนตัวเราเป็นจังหวะนี้นะคะ แตะบนร่างกายของเราให้ถูกต้องและร้องโน้ตไปด้วย ลองทำดูนะคะ
ถ้าเต้นเพลงนี้สนุกใช่ไหมล่ะคะ อย่าเต้นคนเดียวนะคะ ชวนคนในครอบครัวมาร้องและเต้นไปด้วยกันนะคะ จะได้เป็นครอบครัวอารมณ์ดีแต่มีความสุขค่ะ แล้วพบกับครูกุ้งในคลิปวิชาดนตรีครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
ติ๊กตอกติ๊กตอกนาฬิกา ติ๊กตอกติ๊กตอกวนไปมา ติ๊กกะตอกติ๊กกะตอกนาฬิกา ติ๊กกะตอกติ๊กกะตอกวนไปมา ติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกกะนาฬิกา ติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกกะวนไปมา
ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีโซมี ติ๊กตอก ติ๊กตอก เลเลโด ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก มีโซมี ติ๊กกะตอก ติ๊กกะตอก เลเลโด ติ๊กกะตอกกะติ๊กกะตอกกะ มีโซมี ติ๊กกะตอกกะ ติ๊กกะตอกกะ เลเลโด วันนี้เราจะมาทำความรู้จักคีย์บอร์ดกันค่ะ คีย์บอร์ดเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว คือมีลิ่มนิ้วสำหรับกดเพื่อปรับเปลี่ยนระดับเสียงดนตรี ลิ่มนิ้วสำหรับกดเรียกว่าคีย์นะคะ คีย์บอร์ดเป็นเครื่องดนตรีที่ต้องอาศัยพลังงานไฟฟ้าสำหรับระบบการทำงานเสมอค่ะ รูปแบบเสียงภายในคีย์บอร์ดสามารถเลียนแบบเสียงเครื่องดนตรีต่างๆได้หลายชนิด ด้วยขนาดที่กระทัดรัด และความสามารถในการจำลองเครื่องดนตรีสากลหลากหลายประเภท ทำให้คีย์บอร์ดไฟฟ้ายังคงได้รับความนิยมจากเหล่านักดนตรีมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่าเสียงโน้ตต่างๆจะอยู่บนตำแหน่งไหนกันล่ะคะ จากภาพนี้ครูมีวิธีการสังเกตอย่างง่ายมาแนะนำค่ะ วิธีการสังเกตตำแหน่งเสียงบนคีย์บอร์ดก็คือสีค่ะ แท่งคีย์จะมี2สี คือสีขาวกับสีดำค่ะ ในแท่งคีย์สีดำจะแบ่งเป็น2กลุ่มค่ะ คือกลุ่มสีดำ2แท่ง และกลุ่มคีย์สีดำ3แท่ง วางสลับกันไปเรื่อยๆ ดังในภาพนี้นะคะ ต่อไปครูจะกำหนดให้เรียกกลุ่มคีย์สีดำ2แท่งว่า หูกระต่าย และจะกำหนดให้เรียกกลุ่มคีย์สีดำ3แท่งว่า หนวดแมวนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ครูจะขอพูดเฉพาะกลุ่มกระต่ายก่อนค่ะ ในกลุ่มกระต่ายจะมีคีย์สีขาวล้อมรอบกระต่าย3คีย์ ซึ่งประกอบไปด้วยคีย์เสียงโด เร และมี โดยนักเรียนจะได้เห็นอักษรแทนเสียง ซีโด ดีเร และอีมี ดังในภาพนี้ค่ะ เรามาฟังเสียงในแต่ละแท่งคีย์กันนะคะ นี่คือแท่งคีย์เสียงซีโด แท่งคีย์เสียงดีเร และแท่งคีย์เสียงอีมีค่ะ